สวัสดีครับ Gamerus TV นะครับวันนี้จะมา เล่นมายคราฟเอาชีวิตรอดตอนที่5นะครับ วันนี้ผมบอกว่า ไอ้นี่ใช่ไหมครับ จะไปทำ ฟาร์มข้าวใช่ไหมครับก็ โอเค ไปทำ ฟาร์ม เราจะมาทำฟาร์มนะครับไม่ใช่ฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะครับ เราก็เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราเข้ามาแป๊บเดียวเองครับ เราก็ไปตัดไม้มาเยอะแยะโอเค ใช้ไม้เบิร์ดด้วยนะมัน ชุดเกาะผม ก็ เดี๋ยวจะต้องคราฟรั้วไปก่อนนะครับ วันนี้จะทำฟาร์มนะครับ ใช่ไหมโตโต้ เอามาจับนะเก็บนะอยากเล่นข้างบนนะ โอเคโตโต้ครับหมาผมครับ อยากเล่นข้างบนนะ เดี๋ยวงาให้เอามา อันนี้จะมืดแล้วเหรออ๋อยัง อ๋อยังเช้าอยู่ ประมาณแบบนี้ปึ๊บ ปุ๊บปุ๊บโป๊ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะแค่นี้พอโป๊ะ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  ขวานะ efficiency 1ยังไม่ได้ทำ shading มันต้องเสียเยอะเลยแน่ เราจะต้องเอามาก่อน เอาหมดแล้ว ไปจุ๊บจุ๊บ โอ้ อีกอันเดียวเอง อีกอันเดียวเองนะครับโอเค เรายังไม่ทำงานเหล็กนะเราจะทำงานหิน ให้นะเช็ค ไอ้โต๊ะ บล็อกเหล็กนี้ทำแล้วกัน เราจะมาคราฟรั้วโอเค ทำมาเยอะๆเลยแล้วกัน เรียบ แล้ว มาทำฟาร์มนะ วางพืชพันธุ์ มันสั้นเกิน เดี๋ยวไปต้องไปถึงดิน รู้สึกว่ามันจะสั้นเกินนะ เราต้องมาถมดินนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บชึบชึบ ชึบ ยุ่งยากหน่อย โอเค เราต้อง ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เราก็ไปปึ๊บ ฉันจะออกมา ปึ๊บ อุ๊ย โอเค มัน ลึกเกินไปนะครับเราก็เลยจะเอาออกก่อนนะ เฮ้ยมันลืมน้ำ ต้องหาที่ขุดน้ำไว้ก่อนนะ เฮ้ยต่อ ไป ไอ้นี่มันได้เยอะจังเลย โอ้โห ไป เรามาทำต่อกันไม่ต้องยุ่งครับ มานี่กัน ก็ใหญ่ขึ้นนิดนึง เล็กๆพอ อันนี้ เราปลูกเป็นมันฝรั่ง มันฝรั่ง มันฝรั่ง มันฝรั่งมันฝรั่ง เย้ มันฝรั่งเสร็จแล้วนะครับ เอาขนมปังมาปึ๊บ แล้วเราก็จะต่อกันมานะ โอเคเราจะต่อกันมาเรื่อยๆนะ ยาวเลย ปึ๊บปึ๊บ ยาวเท่าไหร่ก็ได้ผมไม่นับแล้วกัน โอ้โห นี่ นี่นะ เฮ้ยไม่ใช่ ลองครับ ไปก่อน คลิปนี้ทำฟาร์มข้าวกับ ฟาร์มไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันนะครับ ฟาร์มอะไรนะ เราต้องไปตัดไม้
แกงป้าแกงป้ามากินละ แกงป้านก ที่ปากกินได้ครับ
ไป ปึ๊บ เราต้อง ฟาร์มข้าวมีตั้งเยอะเลย ทำแค่นี้พอละ เกมบอลนี่อาจจะลงนะครับ แล้วก็ลงประมาณสักพักหน้าแล้วนะ นี่ครับ โอเค ปลูกไว้ก่อนนะ คลิปนี้อาจจะสั้นนะ ไม่สั้นมันก็ยาว7 นาทีกว่า นาทีกว่า ต้องมีการซ่อมตรงนี้ โอเค ครับแล้วก็ไม่ว่าแบบนี้กันเป็นมาโอเคผมบายสวัสดีครับ แล้วกดไลค์นะครับ